ในวันนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมีคำสั่งกระทรวงการคลังที่ 2423/2564 ลงวันที่ 13 ธันวาคม 2564 เรื่องเพิกถอนใบอนุญาตประกอบธุรกิจประกันวินาศภัยของบริษัทเดอะวันประกันภัยจำกัดมหาชน ตามมาตรา 59 แห่งพระราชบัญญัติประกันวินาศภัย พ.ศ. 2535 ก็สืบเนื่องจากนายทะเบียนได้มีคำสั่งไปแล้วตามมาตรา 52 ให้บริษัทเดอะวันประกันภัยหยุดรับประกันวินาศภัยเป็นการชั่วคราว และกำหนดเงื่อนไขให้บริษัทปฏิบัติ แต่ว่าหลังจากที่นายทะเบียนได้ออกคำสั่งข้างต้นก็ได้ปรากฏข้อเท็จจริงหลายประเด็น บริษัทมีหนี้สินเกินกว่าทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก สภาพคล่องค่าสินไหมค้างจ่ายนี้เป็นจำนวนถึง 2,000 กว่าล้าน ซึ่งจากที่ได้มีการสอบถามและติดตามความคืบหน้ากระทั่งเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2564 ก็พบว่าในรายงานการประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นของบริษัทครั้งที่ 3/2564 ที่บริษัทได้นำส่งต่อสำนักงานคปภ.ก็ปรากฏข้อเท็จจริงว่าที่ประชุมมีมติเป็นเอกฉันท์ไม่อนุมัติให้เพิ่มทุนจดทะเบียนบริษัท จากนั้นหลังจากที่นายทะเบียนมีคำสั่งตามมาตรา 52 แล้วก็ได้เชิญผู้บริหารของบริษัทมาประชุมร่วมกันในวันที่ 2 ธันวาคม ก็ได้รับการยืนยันว่าบริษัทไม่มีแหล่งเงินทุนอื่นมาเสริมสภาพคล่องอีกต่อไป ทั้งในส่วนของการกู้ยืมเงินและการเพิ่มทุน ซึ่งณวันที่ 2 ธันวาคม 2564 บริษัทมีสินทรัพย์สภาพคล่องที่สามารถนำมาใช้ได้จำนวน 162.40 ล้านบาท ซึ่งไม่เพียงพอต่อการจ่ายค่าสินไหมทดแทนที่ค้างจ่ายอยู่จำนวน 2,400 กว่าล้าน ก็แสดงให้เห็นว่าบริษัทนั้นไม่สามารถที่จะแก้ไขฐานะการเงินและสภาพคล่องได้ รวมทั้งบริษัทเองก็ไม่จ่ายค่าสินไหมทดแทนตามสัญญาประกันภัย นับจากวันนั้นเนี่ยทางสำนักงานคปภ.ก็ได้นำเรื่องเข้าสู่คณะกรรมการเปรียบเทียบ แล้วก็ได้มีการลงโทษปรับตามมาตรการทางกฎหมายไปแล้ว จากข้อเท็จจริงที่ปรากฏเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพิจารณาแล้วเห็นว่าบริษัทเดอะวันประกันภัยจำกัดมหาชน มีหนี้สินเกินกว่าทรัพย์สิน จัดสรรเงินสำรองตามมาตรา 23 และจัดสรรสินทรัพย์หนุนหลังตามมาตรา 27/4 ไม่เพียงพอตามที่กฎหมายกำหนด มีสินทรัพย์สภาพคล่องไม่เพียงพอสำหรับการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทน มีอัตราส่วนความเพียงพอของเงินกองทุนไม่เพียงพอตามที่กฎหมายกำหนด แสดงให้เห็นว่าบริษัทมีฐานะการเงินไม่มั่นคง และไม่เพียงพอต่อภาระผูกพันประวิงการจ่ายค่าสินไหมทดแทนที่ต้องจ่ายโดยไม่มีเหตุผลสมควร อันเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนบทบัญญัติแห่งกฎหมายหลายประการ จึงเห็นได้ว่าบริษัทไม่มีความสามารถและความพร้อมที่จะรับประกันภัยและประกอบธุรกิจประกันภัยได้ต่อไป ถ้าให้ประกอบธุรกิจประกันวินาศภัยต่อไป จะทำให้เกิดความเสียหายต่อประชาชน หรือผู้เอาประกันภัยตลอดจนความน่าเชื่อถือของธุรกิจประกันภัย ดังนั้นอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 59 วงเล็บ 1 วงเล็บ 2 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 แห่งพระราชบัญญัติประกันวินาศภัย พ.ศ.
2535 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจึงมีคำสั่งให้เพิกถอนใบอนุญาตประกอบธุรกิจประกันวินาศภัยของบริษัทเดอะวันประกันภัยจำกัดมหาชน และหากบริษัทไม่เห็นด้วยกับคำสั่งนี้มีสิทธิเสนอคำฟ้องยื่นต่อศาลปกครองกลางภายใน 90 วัน นับตั้งแต่วันที่ได้รับทราบคำสั่ง ซึ่งผลจากบริษัทถูกเพิกถอนใบอนุญาตก็จะทำให้กองทุนประกันวินาศภัยเข้ามารับช่วงชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้ตามสัญญาประกันภัย ซึ่งมีขั้นตอนตามที่กฎหมายกำหนด